หมี่ขาวเนื้อเปื่อย ใส่หอมกระเทียมทั้งสี่เลยบ่ โอเค บ่ใส่เส้นหยังเส้นเล็กบ่ โอเค <laughs> โอเค หมี่ขาวเนื้อเปื่อยไม่ใส่หอมกระเทียม หมี่ขาวจ้า หมี่ขาว
เนื้อเปื่อย
เส้นเล็ก จ้า
อ๋อ ผิง
จ้า
เอาก๋วยจั๊บเส้นหมี่ขาวสองถุง
จั๊บหมี่ขาวสองถุงส่งบ้านเนาะ
แม่น บ่ใส่เลือดเด้อ
บ่ใส่เลือดทั้งสองเนาะ จ้า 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 ค่าเดินทางเด้อ จ้า กินอะไรจ้า
จั๊บใส่ไข่
จั๊บพิเศษหนึ่งเนาะ โอเค
ครับ เดี๋ยว
หมี่เหลืองเนาะ จ้ะ เนื้อสด เดี๋ยวหมี่เหลืองสดหนึ่ง ส่งบ้านนะจ๊ะ
ส่งก็ได้
โอเค โอเค ได้ อันนี้ไม่ใส่หอมกระเทียม เส้นเล็กไม่ใส่หอมกระเทียม มาคนสวย เส้นเล็ก จ้า
จ้า สั่งกับข้าวแหน่จ้า
จ้า เอาหยังหนอ
เอาผัดคะน้าหมูสับเผ็ดๆ แต่ว่าเอาแบบเป็นกับ
เป็นกับเนาะจ้า โอปอบ่ ส่งบ้านเนาะ
จ้า แม่จ้า
จ้า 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 บ้านหมูมันบ่ แล้วก็ เส้นเล็กเนื้อเปื่อย เอาหมูแม่นบ่ โอเค โอเค นี่เส้นเล็กหมู เล็กหมูใส่หอมกระเทียมไหม เล็กหมู ใส่อยู่เนาะ หอมกระเทียม ใส่ลงไป เล็กหมู เส้นเล็กหมูมาปรุงจ้า